สวัสดีนะครับ สวัสดีวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 นะครับ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับใน YouTube นะครับ ถามกันมาครับว่า เอ๊ะโคนของผมนะครับ มันเหลืองนะครับ มันเหลือง เขาบอกว่ามันตากแดดทั้งวันนะครับ ตากแดดทั้งวัน จะแนะนำให้ทำยังไงดีนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ โคนเหลืองนี่ก็หมายถึงว่ามันไม่เขียวแบบนี้นะครับ มันไม่เขียวไม่ขาว นะครับ ก็คือมันโดนแดดเผานะครับ โดนแดดนะครับ กระทบกับผิวเขานะครับ แล้วมันก็เหลืองนะครับ อย่างนั้นนะครับ แดดนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ แต่ก่อนมันเหลืองเยอะกว่านี้นะครับนะอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้มันเป็นรากทองนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับอันนี้อาจจะเป็นผิว เนื้อเขาเป็นผิว ขรุขระอีกแบบหนึ่งนะครับ นะฮะ คือผมก็เลยแนะนำว่าหาอะไรมาคลุมนะครับ หามาคลุมไว้ก่อนนะครับ ให้เขากินอาหารได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็หายนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับ เหลืองเหลืองอลามเลยนะครับ เห็นไหมแดดเผานี่เห็นไหม ผมก็ต้องเอาถุงมาคลุมนะครับเอาถุงมาคลุมไว้ก่อนนะครับ นี่ ให้เขากินปุ๋ยกินอาหารได้นะครับ เดี๋ยวก็เขาก็หายนะครับ แดดมันร้อนจัดนะครับ บางครั้งต้นไม้ถ้ายังไม่ได้ปลูกใหม่ๆได้ลงกระถางใหม่ๆนะครับ แดดมันร้อนจัดนะครับ มันสู้มันยังไม่ได้นะครับ ถ้ามันสู้ยังไม่ได้เนี่ย มันก็มีสิทธิ์ ทำให้รากนะครับ เหลืองได้นะครับ เหลืองไหมนะครับ แล้วก็เน่าตามมานะครับเนาะ นะครับอ่ะมาโชว์แดงอุดมทรัพย์กันหน่อยนะครับนี่รากทองตัวนี้นะครับ นี่แดงอุดมทรัพย์นะครับ แดงอุดมทรัพย์นี่ดอกมันใหญ่ๆนะครับ นี่ดอกนี้นะครับ ดอกใหญ่นะครับ ชั้นเดียวนะครับ แดงอุดมทรัพย์ส่วนแดงอะไรเนี่ยแดงสยามหรือแดงอะไรเนาะ ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วมันคล้ายกันเหลือเกินนะครับนี่ก็ดอกใหญ่เหมือนกัน นะ ตอนนี้แดง แล้วก็ ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมชมพูนะครับ ชั้นเดียวเหมือนกันนะครับ แต่กลีบมันซ้อนกันมันทับกันแบบนี้นะครับ ผมก็เลย ไม่นั่งแท่นนะครับ ผมชอบนะชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ กลีบมันซ้อนกันแบบนี้มันสวยนะครับ นี่ห่อซับ ห่อซับนะครับ รากที่มันเสียเห็นไหมเนี่ย นะครับ รากนี่เสียนะครับนี่มันเคยเน่านะครับ ผมก็ปลูกต่อไปเลยนะครับ ไม่ต้องถอนขึ้นมานะครับ ปลูกต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ ฉีดยาฆ่าเชื้อราบ้างนะครับเนาะ ฉีดบ้างพอมันหายมันก็เริ่มจะเขียวแล้วนะครับนี่เห็นไหม อันนี้นะครับ เห็นไหมมันทะลุไปฝั่งนู้นเลยนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมทะลุไปฝั่งนู้นเลยนะครับ เออนะครับ เออนะครับ อันนี้ก็คือห่อซับนะครับ นี่ห่อซับนะครับนี่ ดอกสวยงามมากนะครับ อันนี้ นี่แหละครับไอ้ที่แดงใบห่อที่ผมบอกนะครับ ใบห่อที่ผมพูดไปเมื่อวานนะครับ ว่า มันไม่ใช่สีม่วงนะ บางครั้งมันเป็นแดงนะครับ แดงตัวนี้แหละครับ ดอกใหญ่มากนะครับ เห็นไหม นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีบางคนบอกว่า เลี้ยงไปสักพักในช่วงไหนนะครับ เราจะทำให้มันออกดอก ถ้าเริ่มแรกนะครับ ถ้าเราเริ่มปลูกนะครับ หมายถึงว่าซื้อไม้จากต้นจากผมไปนะครับ ซื้อไปเสร็จปั๊บ เราไปปลูกนะครับ พอไปปลูกลงกระถาง เพราะว่าเวลาผมส่งไปเนี่ย มันจะไม่มีกระถางไปเนาะ นะครับ ซื้อไปเสร็จปั๊บไปลงปลูกนะครับ พอลงปลูกเสร็จปั๊บยอดมันแตกมา ยอดมันแตกมาคุณก็ปล่อยครับนะครับ อีกประมาณสัก2 เดือนเดี๋ยวมันก็ออกดอกนะครับ ต้องเลี้ยงให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับ นะเลี้ยงให้สมบูรณ์ก่อนอีก2 เดือนมันออกดอก ถ้า3 เดือนยังไม่ออกดอกนะครับ กิ่งมันเริ่มยาวนะครับ เริ่มเฟื้อยแล้ว ก็ บังคับด้วยการตัดได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เพิ่มลงปลูกใช่ไหมครับ นี่ ถ้ามันกิ่งมันยาวมันยาวเฟื้อยยาวอะไร เราสามารถตัดได้นะครับ ตัดทดนะครับ ตัด ความยาวนะครับ ระหว่างการตัดเนี่ย เราจะตัดช่วงไหน เราจะตัดยังไงนะครับบอกว่าตัด <laughs> มันก็จะมีตัดอยู่2แบบนะครับ ตัดเพื่อ เรียกดอกแล้วก็ตัดเพื่อ เอาทรงนะครับ เนาะเอาอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยผมก็ตัดเพื่อเรียกดอกเลยนะครับ ตัดสั้นเลยนะครับ นี่มันก็แตกใหม่นะครับ2 อาทิตย์นะครับ ยอดจะแตกนะครับ2 อาทิตย์นะครับ ยอดมันจะเริ่มแตกขึ้นมานะครับ พอเราตัดนะครับ เสร็จปั๊บเดี๋ยวสักพักหนึ่งประมาณสัก60 วันนี้ก็เริ่มจะแตกดอกแล้วนะครับ แบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ เห็นไหม นี่นะครับ เนาะ โอเคเนาะอันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์นะครับ แดงอุดมทรัพย์นี่ก็แดงอุดมทรัพย์นะครับ ต้นใหญ่ผมก็จะ สะสมแดงอุดมทรัพย์ไว้เยอะพอสมควรนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ เวลาดอกมันออกนี่มันจะออกเต็มพุ่มใหญ่เลยครับเอา อุตส่าห์ปิดไว้ ยังออกมาอีกวันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ พายุมันเข้า นะ แล้วก็นี่ก็ต้นเห็นไหม ต้น ดอกธรรมดานะครับนี่ต้นนี้นะครับ ต้นที่โชว์อยู่ข้างบนดาดฟ้านะครับต้นนี้นะครับ พอดีมันอยู่เบื้องหลังนะครับ อยู่เบื้องหลังไม่ได้ออกมาโชว์ข้างหน้าสักทีนะครับ อันนี้ก็แฟนซีนะครับ ตัวนี้แฟนซีนะ นะครับ อันนี้ก็เหลือง นี่ก็เหลืองนะครับเหลืองจันทรานะครับเหลืองจันทรา ก็เริ่มแตกดอกอันนี้ก็เริ่มดอกเต็มเลยนะครับแต่ไม่รู้จะได้เห็นดอกหรือเปล่าเนาะ นี่ตัวนี้ ดอกเต็มเลยนะครับ โอเคเนาะจากช่อง Bakh Thong channel ก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับพอที่จะเอามาฝากกันเมื่อกี้อันนี้เมื่อกี้ตัดกระชับใช่ไหมครับอันนี้ถ้าตัดทรงนะครับทรง นี่ทรง ถ้าตัดทรงนะครับเราอยากให้มันแตกยอดอยู่ข้างบนใช่ไหมครับเราก็ตัดแค่นี้นะครับตัดแค่นี้เห็นไหมมันก็จะเริ่มแตก ถ้าตัดช่วงนี้มันก็จะแตก2แตก3นะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราตัด แบบไม่สนใจแล้วฉันจะเอาดอกอย่างเดียวก็ตัดสั้นเลยนะครับ ตัดช่วงนี้นะครับรับรองแตกดอกนะครับช่วงนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับตัดทิ้งเลยนะครับ เนาะโอเคครับแบบนี้ก็น่าจะนี่เห็นไหม ผมปล่อยไว้มันก็ออกดอกแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเริ่มจ่อดอกแล้ว อ่ะหลังจากนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ